ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRR Classroom วู้วันนี้เรามาเรียนรู้การสร้างสนามแข่งกันดีกว่านะครับ เอ้า เริ่ม ในโหมดนี้ สามารถเลือกสร้างสนามได้ สอง ทีม คือทีมเมืองและทีมป่า เลือกรูปแบบสนามว่าจะเป็นสนามยิงยาวจบ หรือวนรอบ เลือกวนรอบได้สูงสุด สาม รอบ ต่ำสุด สอง รอบ เข้ามาเราต้องซื้อสนามด้วยค่าเงินที่กำหนด โดยสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากในคลังของทุกหมวด ก็ต้องซื้อเอานะจ๊ะ ในส่วนของสนามแข่งจะมีให้เลือกคือ ทางตรง ทางโค้ง ทางโค้งตัวยูและทางโค้งซับซ้อน เราเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลย หมวดแนะนำคือการสร้างทางลัด ทางกระโดด ทางลดระดับต่ำลง จะสร้างทางลัดทั้ง สาม เราจะต้องเลือกชิ้นส่วนสนามที่เป็นทางระดับเดียวกัน สอง ชิ้น ตัวเกมก็จะสร้างทางลัดขึ้นมาเลย ฟุบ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 ส่วนทางลดระดับ สามารถนำไปทำสนามแข่งแบบทางขั้นบันไดกระเด้งกระดึงกระเด้งกระดึง เป็นทางลงได้ การสร้างสนามจะต้องใส่เส้นชัยด้วยนะ ถึงจะเป็นสนามที่สมบูรณ์ เอาล่ะ เราสามารถตกแต่งสภาพแวดล้อมของสนามได้ รวมถึงตัวถนนสนามเองก็ด้วย เราต้องตั้งชื่อ เขียนคำอธิบาย และกดเพิ่มแท็กสำหรับสนามแข่งของเรา ส่วนดาวความยากเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับความยาวและความซับซ้อนของสนามนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องรอให้ผ่านการรีวิวซะก่อน จึงจะสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้แบบสาธารณะ วู้ง่ายแค่เนี้ยก็ไปจัดกันเลยสิครับ แล้วเจอกันในโหมดปรับแต่งสนาม